สวัสดีจ้าพี่น้องยาแม็กพามาเก็บผักขี้เหล็กจ้า มื้อนี้ยาแม็กอยากกินแกงผักขี้เหล็กจ้ะพี่น้องเบิ่งพุ่นมีแต่ยอดงามๆจ้ะ ยาแม็กก็เลยจะมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงจ้ะพี่น้องจ้า อยากนำยาแม็กบ่น้อค่ะ เก็บผักขี้เหล็กอันไปนำนะคะแล้วก็แต่งยอดไปนำจ้ะพี่น้อง เสียงอันเครื่องสูบน้ำจ้ะยาแม็กเก็บเกี่ยวแล้วยาแม็กก็น้ำ น้ำเหลือหลายนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กก็เลยสูบใส่สาไว้จ้ะ เก็บน้ำไว้ใส่ยามแล้งจ้ะพี่น้อง เครื่องสูบน้ำยายแม็กจ้ะ ยายแม็กก็มี น้ำไว้ถ้าใส่เวลา หน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นบ่อปลาหลังบ้านยายแม็กจ้ะ กำลังขึ้นมากิน หญ้ากินเศษอาหารจ้ะพี่น้อง ข้าวที่ยายแม็กกินบ่เบิดจ้ะข้าวเหนียวปั้นน้อยๆดอกยายแม็กมาโยนลง เห็นนั่นปลาขึ้นมากินจ้ะ พี่น้องมองอาจจะบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากล้องเป็นมุมมืดพอดีจ้ะ แต่พี่น้องจ้ะบรรยากาศสระน้ำหลังบ้านยายแม็กจ้ะ สระนี่ก็ใช้น้ำได้กุ้มปีเลยจ้ะพี่น้อง เราปลูกอันนั้นอันนี้ก็ต้องมีน้ำนะจ้ะเนาะต้องมีน้ำสำรองไว้ใช้นะคะ จะใช้น้ำประปา ก็บ่ไหวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กก็ต้องมีน้ำสำรองนะคะมีสระปลานะคะ เนี่ยบรรยากาศ เป็นหลังบ้านยายแม็กจ้ะพี่น้อง เป็นหลังบ้านยายแม็กจ้ะ พาพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กไปแกงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแม็กจะพากินแกงผักขี้เหล็กเด้อจ้ะมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเข้ามาชมคลิป ของยายแม็กเนาะจ้ะเนาะขอให้มีความสุขพบแต่ความโชคดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่ยายแม็กเก็บผักขี้เหล็กแล้วเนาะยายแม็กก็เตรียม วัตถุดิบในสวนยายแม็กนะคะผักนางตูก็ในสวนจ้ะต้นหอมในสวนจ้ะพี่น้องจ้า หมูสามชั้นหมักปลาร้าหมักน้ำปลาร้าเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็พริกแกงนะคะพริก ขี้หนูเก็บจากสวนจ้าตะไคร้หอมแดงตำหยาบๆจ้ะพี่น้อง สิพาเฮ็ดหยังละมื้อนี้มานี่จ้า แกงใบขี้เหล็กค่ะพี่น้องจ้า แกงใบขี้เหล็กนะคะยายแม็กอ่า ใบขี้เหล็กนี่ยายแม็กต้มแล้วเรียบร้อยจ้ะใส่น้ำใบยะนางค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยยายแม็กเตรียมพร้อมแล้วจ้ะตะไคร้หอมๆจากหัวสองหัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาลงมือแกงกันเลยจ้ามาแกงขี้เหล็กกันเด้อนะคะมากินแกงขี้เหล็กแซ่บๆกับยายแม็กจ้า ผักขี้เหล็กนี่ยายแม็กต้มจืดแล้วจ้ะจืดก็บ่จืดหลายจ้ะพี่น้อง ขมอำลำจักหน่อยนะจ้ะยายแม็กมัก ใบยะนางก็สดๆจากสวนแต่ว่ายายแม็กบ่ได้ไปถ่ายคลิปที่เก็บใบยะนางเก็บผักอันอื่นนะจ้ะ ให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะพริกพริกแกงตำหยาบๆอีสานบ้านยายแม็กเด้อจ้า อันนี้แค่ให้น้ำใบยะนางสุกกับหมูสุกก็กินได้แล้วจ้ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ยายแม็กมักน้ำปลาร้าไว้จ้ะ ส่วนพริกที่ยายแม็กตำก็คือมีเกลืออยู่แล้วนะจ้ะ ก็รอให้หมูสุกจ้ะพี่น้องจ้ะ รอให้หมูสุกนะคะ ถ้าว่าหมูสุกแล้วจ้ะพี่น้องยายแม็กจะเติมน้ำปลาลงไปจักน้อยนะจ้ะ เพราะว่ายายแม็กใส่เกลือเอกับพริกแกงแล้วจ้ะพี่น้อง ข้นๆค่ะมีแม็กมาข้น <laughs> หมูก็สุกแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ซิมเบิงซิมเบิง อืม ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง ความขมนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ความขมก็จะเฮ็ดให้เอ่อ น้ำปลาร้าหรือว่าอิหยังนี่จืดๆนะจ๊ะเนาะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง ยายแม่ก็ต้มได้สักพักแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มได้สักพักแล้วนะคะ ขอคนอีกหน่อยกัน <laughs> คันได้เฮ็ดกับข้าวกันได้คนแล้วมีความสุขเลยจ้ะพี่น้อง ชิมอีกจักเทื่อจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ผักนางตูลงไปเลยจ้ากับต้นหอมนิดนึงนะจ้ะเนาะมาเด้อจ้าผู้ใดอยากกับยายแม็กจ้ะมาแซ่บๆกับยายแม็กเลยจ้า แกงใบขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะ ผักสลบจบทันทีตามสไตล์ยายแม็กจ้ะพี่น้องจ้านี่นะกินบ่จ้ามาเด้อจ้า แกงใบขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะใครสิกินก็มาเด้อจ้า มาแซ่บๆกับยายแม็กจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าเข้ามาติดตามรับชมเนาะขอให้มีความสุขพบแต่ความโชคดีจ้า เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ยายแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ